ตลาดยามเย็นครับที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มาซื้อกับข้าวครับโอ้ผักสวยมากเลยช่วงนี้ พา ลูกสาวพาแฟนครับมาหาซื้อไก่ครับโอ้ ไปดูกันหน่อยครับ อำเภอสังขะครับยามเย็นๆครับ ตลาดสดมีปลาขายโอ้ โลละ60มะนาวว้าวมะม่วง อันนี้ก็ดอกไม้ โอ้มีผักอีนูนด้วย ใช่ไหมพี่น้องผักอีนูนเนาะ ผักหวาน หลายอย่างเราไปดูไก่ก่อนเราไปดูไก่ อันนี้ไม่ใช่อาหารนะครับอันนี้เป็นลอตเตอรี่นะครับ <laughs> โอ้ยามเย็นๆครับ ไหนไก่อ่ะ อ้าว ไก่เราไม่มีเขามีผึ้งทางนี้มีผึ้ง ทางนี้ล่ะ ทางนี้มีแต่ปลา ไหน บอก นี่ครับพามาดูกัน ยามเย็นๆมีหนูด้วย
เอาไปจ้า
ยังดีกว่า
150พ่อลดพิเศษ
<laughs>
มันเลยนี่แซ่บไม่เลยค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งไหมครับ มีกล้วยมีคุณตาคุณยายโอ้เจอแล้วที่เราต้องการ
ตามราคาเลยจ้า
ใกล้บ้านบ่ครับ
จ้า
เหลือ2โต๊ะป่ะครับคุณยาย อันนี้ก็กล้วย
ต้มเส้นอะไรได้พร้อม ได้ สอง อันนี้ยังไงคะเนี่ย จานจ้ะ บาท
ถุงจักบาทใหญ่
20 บาท
เอาถุงมีเหลือถุงเดียวป่ะครับ โอ้ยามเย็นๆครับตลาดสังขะจังหวัดสุรินทร์